นี้มันออกนะทุกคน เขาเอิ้นว่าผีหรือว่าอันนี้มันนะ นี่ ตัวอันนี้เป็นน้ำๆ แหลมๆ นี่ออก ปลาผักก็แบบเสิร์ฟแบบจุกๆ เลย แบบหลายๆ เลย นี่เสิร์ฟกระตุกแล้วเรียบร้อยทุกคนเนี่ย กินส้มผักก่อน สบายดีทุกคน สบายดีตอนสายๆ เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมง 9 โมงแล้วทุกคน ข้อยสิมาเฮ็ดกินนะทุกคน นี่ได้ปลามาทุกคน มื้อนี้แนทสิมาเฮ็ดก้อยปลา มีแต่ตัวเยอะๆ เลยทุกคนนี่ มื้อนี้ก็อันนั้นปลาอีแม่ซื้อมาตลาดทุกคน อีแม่ลงตลาดเช้านี้ มีแต่ตัวเยอะๆ ซื้อปลามาเฮ็ดก้อยกิน ได้เมนูแซ่บแล้วมื้อนี้ก็แบบก้อยปลานี่คือสุดแซ่บเลยได้ ปลาทุกคน บัดนี้ก็สิมาใส่ปลาล้างก่อนทุกคน ปลาขี้หลายดีปลานี่ ปลานี่ก็คือแบบปลาแบบเดียวกับข้อย คือข้อยแบบ ข้อยก็สะเทาะไปตึกเอาเลยทุกคน ก้อยมื้อนี้ก็สี่โตทุกคนนี่ เอ้า นี่สี่โตเยอะทุกคน ตอนทำอิดนะมื้อนี้นะ ข้อยว่าสิไปหาปลา ไปส้นสะเทาะไปหาปลาอีกทุกคน แล้วพัดพอดี มื้อเช้านี้อีแม่ลงตลาดนะทุกคน พอดีอีแม่ได้ปลามาเลย ก็เลยว่าสิเฮ็ดก้อยปลากินเลย ไม่ได้ไปหาปลาทุกคน ใส่ล้างคักๆ แล้วก็มาซอยนะทุกคน ปลาตัวนี้ท้องมันคือปุงเลย ล้างแล้วเรียบร้อย กับวันนี้ก็สิมาปาดหัวปิ้งก่อนทุกคน บัดนี้ก็สิมาแล่ปลาซอยก่อนทุกคน แล่เอาอันนี้มันออกนะทุกคน เขาเอิ้นว่าผีหรือว่าอันนี้มันนะ นี่ ตัวอันนี้เป็นน้ำๆ แหลมๆ นี่ออก นี่ทุกคน แล่เอาก้าง แล่เอาอันนี้มันออกแล้วทุกคน ซอยปลาก็คือแล้วทุกคน ซอยตัวสุดท้ายละ ซอยตัวนี้ก็คือแล้วเลยบัดนี้ก็ ปลาผานี่กะ ตั้งหมดมีห้าวดีทุกคนเลย ปลาก็มันยัง ซอยปลาจนปลายังหมุนยายเป็นตอนนะ จนพักเอาทุกคนเอ้ย พามีห้าวแห้งอันนี้ นี่ทุกคน ซอยแล้วเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิไปดังไฟปิ้งหัวปลานี่ทุกคน นี่ดังไฟก็ติดเรียบร้อยทุกคน อันดังไม้คือเก่าทุกคน เพราะว่าถ่านน่ะหมดแล้ว ก็สิได้ดังไม้ ก็ถ้าให้มันเป็นก่อก่อน โอ้ย ไฟดอน ถ้าให้มันเป็นก่อก่อนจั่งมาค้างหัวปลาบัดนี้ก็ทุกคน นี่ไฟก็เป็นก่อนี่ละทุกคน บัดนี้ก็สิค้างหัวปลาก่อน มันก็เบี้ยเป็นก่อหลาย บีเป็นก่อเยอะไปแล้วทุกคน แบบเอาไม้ดังนะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เพราะว่าไม้ดังก็เอาไม้น้อย เดี๋ยวสิไปหาไม้มาตื่มก่อน ถ่านหมดแล้วก็ยากดังทุกคนเลย ปลาทอมีแต่หัวเยอะๆ ทั้งหมด ล้างผักซอยเกมเสื้อก้อยก่อนมื้อนี้ทุกคน มื้อนี้อันก้อยเสื้อมะนาวสองหน่วยทุกคน มีมะกอกมื้อนี้นะ ล้างแล้ว แล้วก็ซอยก่อนมื้อนี้ทุกคน มื้อนี้ก็อากาศก็สิเย็นๆ แหน่จักหน่อยทุกคน ลม ตอนนี้ก็ยะเทงนะทุกคน แบบลมแหน่จักหน่อยมื้อนี้ก็ ปาดมะนาวต่อก่อนทุกคน มื้อนี้กะซื้อมาสองหน่วยนี้เลยทุกคน เพราะว่ามันมีมะเกาะฝนนะมื้อนี้นะ แต่ละน้ำหลายดีมะนาวกะ เดี๋ยวไปเบิ่งปิ้งหัวปลาต่อก่อนทุกคนมื้อนี้ มาพีนปิ้งปลาก่อนทุกคนมื้อนี้กะ แน่ ปิ้งหัวปลา <laughs> ลงว่าปิ้งปลาเป็นโตเลย ปลามันแตะอีกแล้ว ปรุงเครื่อง คั้นเอาน้ำกะทิก่อนทุกคน บัดนี้กะ นี่ บีบมะนาวลงไป บีบมะนาวลงหมดแล้วก็คั้นบัดนี้ทุกคน คั้นปั้นเอาน้ำกะทิมันไปโค่ต่อ คั้นน้ำกะทิแล้วเรียบร้อย บัดนี้ก็สิโค่น้ำกะทิก่อนทุกคน นี่ ค้างโค่ก่อน นี่ พอแล้วทุกคน เดี๋ยวสิได้ปรุงก่อน บัดนี้กับน้ำกะทิกะ นี่เสิร์ฟมาคิดก่อน เสิร์ฟมาคิดข้าวไหม้แล้วก็โหปลาที่พักไว้แล้วทุกคน
ต้องนั้นแต่ละวัน คนตาย แต่วันมันเป็นเวเป็นนี่นะนี่พอก็ ว่าย้อนเขา ย้อนคนตาย ยังว่าไม่ได้ต้องเลยขาดต้องขาดต้องเลย ขาด แล้วก็จิตใจแล้ว
ปลาทุกคน เริ่มเป็นตาแซ่บไปได้ขนาดยังไม่ได้เสิร์ฟผักเลยเด้
แล้ว
โอ้ยผักลงก่อนมานี่นี่ ปลาผักก็แบบเสิร์ฟแบบจุกๆเลยแบบหลายๆเลย
วัดได้ มัน ว่าก็ได้นั่นน่ะ
นี่แล้วเรียบร้อยทุกคนวันนี้ค่อยก็สิได้อันตักโคแล้วทุกคนเพราะว่าค่อยกินดิบไม่ได้ตักไปโคคือเก่าละ นี่อันนี้ก็สิเป็นแจ่วจ้ำนะทุกคนค่อยสิเอ็ดแจ่วจ้ำพร้อมนะทุกคนนี่ ตักโคกันมานี่กะ โคเอาครึ่งนึงทุกคนเลยหั่นกระจงให้อีแม่ อีแม่เพิ่นไปอยู่เฮิรนนะเอ็ดกินท่าอีแม่จงเฮอ ค่อยก็กินก่อน นี่โคสุกแล้วก็ตักเสื้อถ้วยก่อนวันนี้กันทุกคน ตักเสื้อจานนะอยู่มันเสื้อถ้วย นี่เสื้อกระตุกแล้วเรียบร้อยทุกคนแนวกินมื้อนี้กันมีส้มผักก่อนทุกคน น้อยเดียวส้มผักกะ นี่แล้วทุกคนมาเด้อมากินข้าวเดี๋ยวนี้ กินข้าวยำเที่ยงทุกคน กินส้มผักก่อน ตอนนี้ค่อยก็กินข้าวอิ่มมันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ผู้เลยที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากติดตามด้วยทุกคนบ๊ายบาย